ทุกคนเคยเห็นสายแปลงที่มีพอร์ตการเชื่อมต่อถึง สิบ ช่องไหมครับ ถ้าทุกคนยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าตัวน้องเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับที่น้องทำได้ เห็นรูเสียบช่องนี้ไหมครับ รูช่องนี้จะมีไว้สำหรับเสียบหูฟังแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เวลาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราก็สามารถใช้งานเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ได้นั่นเองฮะ ตัวน้องเนี่ยเป็นสายแปลงใช่ไหมครับ แน่นอนมันก็ต้องมากับเจ้าตัวสายชาร์จตัวนี้นะครับที่จะรองรับชาร์จไวได้มากถึง ร้อย วัตต์เลยนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเล่นไปพร้อมกับชาร์จไปด้วยเนี่ยตัวน้องนี่คือทำได้อย่างแน่นอนครับ ต่อมาช่องนี้จะเป็นช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ คือที่ทุกคนเห็นภาพที่ผมไม่ stream อยู่ทุกๆวันเนี่ย ก็มาจากเจ้าตัวสายแปลง iBit Hub ตัวนี้เลยฮะ ตัวน้องเนี่ยจะรองรับความคมชัดสูงสุดได้มากถึง โฟร์ เค เลยนะฮะ ใครที่จะนำไป stream หรือว่ากำลังเริ่ม stream อยู่เนี่ย ตัวน้องเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยครับ ช่องต่อมาตัวนี้จะเป็นรูเสียบสายแลนที่สามารถรองรับความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุดถึง พัน เมกะบิตเลยนะครับ และช่อง สอง ช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบ เอส ดี กับ ที เอฟ นะครับผม ต่อมา สาม ช่องสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ซึ่ง ยู เอส บี สาม ช่องนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ด เมาส์ หูฟัง ลำโพงที่เป็น ยู เอส บี ได้หมดเลยละครับ ดูนี่ฮะ อันนี้ผมเชื่อมเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับว่าตัวน้องเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้จริงฮะ ใครที่กำลังมองหาสายแปลง Full Option ครบจบทุกอย่างในอุปกรณ์เดียวอยู่ ผมก็ปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างซ้ายตรงนี้ให้แล้วนะครับ มาลองใช้กันดูได้นะครับทุกคน รับรองทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะผมเองก็ใช้อยู่เหมือนกันนั่นเองฮะ